ออกมาดีมากครับสะระแหน่ปลูกใหม่ แปลงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งมาปลูกสะระแหน่วันที่ 16 17 ใช่ 16 17 วันที่ 23 ก็ 6-7 วัน หว่านเม็ดผักชีลงไปด้วยนะครับ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งหว่านไป 10 ซองไม่รู้ว่าจะงอกขึ้นมาแค่ไหน ไอ้พวกที่งอกขึ้นมาก็งอกแล้วนะครับ แต่ว่าหญ้าอย่างเยอะเลย นี่น่าจะเป็นเบี้ยผักชี อันนี้เบี้ยผักชีแน่นอน ดูหญ้านะครับ อายุแปลงนี่สัก18 วันถึง 20 วันเราจะมาพ่นยารัวนะครับ ยาฆ่าหญ้ารัวทั้งใบแคบใบกว้างเลยนะครับ จะมาไลฟ์สดให้ดูว่าในแปลงสะระแหน่ปลูกใหม่นะครับหญ้ารัว ยารัวพ่นฆ่าหญ้ารัวลงไปแล้ว มันจะเป็นยังไงบ้าง ผักชีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะงอกขึ้นมาได้ดีแค่ไหน เพราะว่าดินที่นี่มันเหนียวมากนะครับหว่านไป10 ซอง ถ้าเป็นดินร่วนๆมันน่าจะงอกดีถึงกับหนานู่นแหละครับ10 ซองแล้วไร่หนึ่งก็น่าจะมา8 ซองน่าจะพอดี นี่เริ่มแทงขึ้นมาได้ก็แทงขึ้นมาน่าจะงอกขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหน ออกมาดีครับสะระแหน่เพราะว่ามาปลูกในช่วงที่อากาศเย็นนะครับ ใบที่ติดมาก็ไม่ร่วงเยอะเคยพ่นยาคุมนะครับ ในสะระแหน่แตกมันแตกไม่ดีนะครับ โตไม่ดีโตช้า ก็เลยไม่คุมซะเลย จะมาพ่นยารัวเอาแปลงนี้รอบแรกนะครับถ้าดูแลได้ดีๆ รอบแรกก็น่าจะประมาณ50 วันก็จะได้ขายหรือว่าสัก50 55 วัน ไม่น่าจะเกิน2 เดือนก็จะได้ขายรอบแรกนะครับ รอบแรก รอบสองก็น่าจะรอบแรกก็ กรกฎาสิงหากันยากันยาตุลาพฤศจิกา แปลงนี้จะได้ขายไม่เกิน3รอบนะครับเพราะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วมันจะงามมากล้นตลาดแถวนี้ขายไม่ได้ เป้าก็คือว่า จะเอาไว้นะครับปลูกทำพันธุ์ในปีหน้าปีหน้าจะขยายพื้นที่ปลูกลองดูสักหน่อยสัก 3-4 ไร่ 5 ไร่นะครับ ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไร ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ใครที่ยังไม่มีข้อมูลเรื่อง ผักสะระแหน่นะครับ ก็ไปแอบเก็บข้อมูลที่ตลาด ว่าแถวๆที่เพื่อนๆขายของอยู่นะครับมันขายได้ไหมแล้วถ้าสนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับมีพันธุ์นะครับพันธุ์ไม่ราคาไม่แพงนะครับช่วงเดือน ธันวามกรากุมภาช่วงนั้นจะไม่แพงมีนาเมษาก็ยังจะไม่แพงนะครับ แต่ว่า คนก็จะไม่ค่อยดูแลเอานะครับในช่วงนั้น มันอาจจะเหี่ยวอาจจะเฉาก็ ควรจะถ้าสนใจอยากจะปลูกก็ควรจะรีบจองไว้ให้เขาดูแลไว้ให้ สำหรับพื้นที่แถวนี้นะครับเดือนมีนาเมษาพฤษภานี่ราคามันยังจะไม่แรงเท่าไหร่มันจะไปแรงช่วง กันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ช่วงนี้ ด้วย สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ มันทำให้ ผักไม่งามนะครับแล้วผลผลิตมันออกน้อย มันก็จะราคาดีหน่อย แต่สำหรับ โซนอื่นๆนะครับ โซนที่ยังไม่มี ที่ยังมีไม่เยอะนะครับอาจจะขายได้ดีราคาอาจจะดีกว่านี้ ลองดูนะครับเพื่อนๆเผื่อเป็นทางเลือก เผื่อเป็นผักทางเลือกอื่นๆจากเผื่อเป็นทางเลือกจากผักอื่นๆครับที่มัน ทำยากในฤดูฝนหรือว่ามัน ผักอื่นๆที่มันล้นในพื้นที่ของเพื่อนๆ